คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่ม quest part 2ของ World of Women กันเลยแล้วกันนะครับ มันจะไปต่อกับWeekly Alpha ด้วยนะครับที่เราต้องทำ ซึ่งจะต้องไปถ่ายรูปกับผู้หญิงคนนี้นะในห้องลับนะครับผม อ่ะทีนี้เราก็จะได้ quest ของตัว Give Away ด้วย แล้วก็จะได้ quest ของวันที่ 18 ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมขอเริ่มตรง กด play ตรงตัว Give Away เลยแล้วกันนะครับ มันจะได้ขึ้นว่าเราเคยกดแล้วนะครับ เป็นแท็กลิงก์แท็กเขียวๆเนาะ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในห้องนะครับ ก็ทำ quest ไปก่อนเลย เหมือนกับวันที่ 18 ที่เพื่อนๆทำเนาะอ่ะก็คุยกับผู้ชายคนนี้ครับ ก่อนที่เราจะออกจากห้องห้องนี้ก็คือ อ่ะเราก็เก็บธาตุสีม่วงนี้ไปนะครับผม ทีนี้ให้ไปเก็บดอกกุญแจสี น้ำเงินนะครับ ตรงฝั่งตรงกันข้ามเลยที่ในป่านะครับ ที่เราจะต้องเก็บ โอเค แล้วก็เปิด กล่องสมบัติหยิบกุญแจนะครับ ลงไปชั้นล่าง แล้วก็ไปเมืองบาดาลเลยครับผม รับ quest จากผู้หญิงผิวสีฟ้าคนนี้ปกตินะแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับทำ quest เหมือน วันที่ 18 เลย เอาง่ายๆนะครับ ต้องทำประมาณ3 quest นะ มันต้องได้3/7ก่อนนะ มันถึงจะไปห้องลับได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีวิธีที่เร็วกว่านี้ก็แชร์กันบอกกันมั่งนะ เพราะว่าอันนี้ผมก็ ไม่รู้นะ ผมก็ไปได้แค่วิธีนี้วิธีเดียวนะครับ โอเค หลังจากเก็บ gem ที่ 2 ใช่ไหมครับ ธาตุ2คือธาตุน้ำนะ สีฟ้ามา ทีนี้เปิดห้องสมุดครับ เข้าไปวางชั้นหนังสือเหมือนเดิมนะครับ วางให้ครบตำแหน่งที่มันจะระเบิดอะ หลังจากทำเสร็จนะครับ ก็ออกมาคุยกับผู้หญิงหน้าห้องนะครับ ประตูก็จะเปิดละ เดินทะลุประตูไปเลย ทีนี้กระโดดลงไปด้านล่างครับ ไปยังเครื่องเจนเครื่อง น้ำประปาแล้วก็ไปสลับท่อเหมือนเดิมเลยครับ โอเค เข้าไปเลยสลับท่อนะ หลังจากจบใช่ไหมครับ ผ่าน quest นี้แล้วนะครับ ก็ขึ้นบันไดไป ประตูก็จะเปิดแล้ว ทีนี้ให้มองไปทาง ขวามือ เราก็จะเจอ gem ที่ 3 เก็บสีเหลือง แล้วก็ขึ้นไปตามทางเลย ถึงตรงนี้นะครับ รับ quest กับผู้หญิง ผิวเขียวเนาะ แล้วก็มาสับคัตเอาท์นะครับ หลังจากนั้นไปขึ้นลิฟต์ พอขึ้นลิฟต์เสร็จไปสับคัตเอาท์ข้างบนครับ ห้องก็จะมีรูปร่างเปลี่ยนไปเนาะ ทีนี้ก็ไปตีกับเมตาบอทนะครับ เพราะถ้าเราไม่จัดการเมตาบอททั้ง 5 ตัวประตูฝั่งตรงข้ามของห้องเนี้ยมันจะไม่เปิดนะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องตีให้ครบนะครับผม หลังจากที่ตีครบนะครับ ประตูห้องบอสนี้ก็จะเปิด ถ้าเพื่อนๆเล่นที่ 18 จำได้เนาะ ทีนี้ให้กระโดดข้ามไปเลยครับ ไม่ต้องไปเจอบอส ให้เดินออกมาข้างนอกครับ มันจะมีรั้วอยู่ให้ขึ้นไปเห็นไหม เราก็ขึ้นไปตามทางแบบนี้เลย นี่แหละห้องลับก็จะเปิดแล้วนะครับ ตอนแรกห้องนี้ไม่เปิดจำได้ไหมวันที่ 18 วันนี้เปิดเรียบร้อย ทีนี้เข้ามาในห้องลับเราก็คุยกับผู้หญิงคนนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปก่อนได้นะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปทำตัว Give Away นะครับ ก็กดเป็นสกรีนอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นก็ค่อยกดรับ quest ก็ได้ครับ เมื่อเรารับ quest นะครับ เราต้องไปไขสมบัตินะครับ ข้างๆเลย ของผู้หญิงครับ เดินตรงไปเลยครับ เป้าหมายจะอยู่ใกล้ๆนี่เอง โอเค หลังจากมากล่องสมบัตินะครับ ก็ตอบข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 3 แล้วก็ข้อ 1 ครับ ก็จะเป็นอันผ่านนะครับผม ทีนี้มันก็จะเริ่ม quest ใหม่เลย เป็น quest ที่ให้เราไปเก็บดอกไม้แล้วกันนะครับ ดอกแรกก็จะเห็นง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็ดอกที่ 2 ก็จะขึ้นเลยนะครับ หลังจากที่เก็บดอกแรกเสร็จ ผมไม่แน่ใจอย่างหนึ่งเรื่องการสับคัทเอาท์นะครับ ผมก็เลยปีนขึ้นมาทีนี้ผมไม่รู้ผมว่าดอกเนี้ยเก็บได้ แต่ดอกเนี้ยมันเก็บครั้งที่ 3 นะครับ แล้วผมก็มองไปว่าโอเคเป้าหมายอยู่ฝั่งนู้น ผมเห็นคัทเอาท์ใช่ไหมมือบอลไงกดสับเล่นนะครับ ไม่รู้มันเกี่ยวข้องกับทางไปดอกที่ 2 หรือเปล่านะครับแต่ทีนี้เพื่อนๆก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ แล้วหลังจากที่ผมสับคัทเอาท์นะครับ ผมก็เจอห้องนี้เนาะมันก็เปิดออกใช่ไหม เราก็เดินขึ้นไปเลยครับตามทาง เรียบร้อยครับ ดอกที่ 2 ทีนี้ดอกที่ 3 ก็อยู่ตำแหน่งตรงนั้นแหละนะครับ เพื่อนๆก็กระโดดออกมาเลยแล้วก็ไปปีนบันไดนะครับ ขึ้นไปตำแหน่งที่ 3 ได้เลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา หลังจากนั้นให้เพื่อนๆลงมานะครับ ก็ส่ง quest ก็จะเป็นอันจบ quest นี้ส่งในตรงที่ป้าย POAP เห็นไหม ก็ให้เพื่อนๆกระโดดลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปส่ง เท่านี้ครับ quest ก็เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ part แรก 20/20 เนาะ แล้วก็จะได้ 6/6 มานะครับ ด้านล่าง โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ไปทำตัว Give Away ด้วยให้มันครบนะครับ เท่ากับว่าเพื่อนๆจะได้ทั้ง Give Away แล้วก็ได้ quest ของ part 2 ของ World of the Women นะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชน คนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ